คิวแล้วเนาะก็น่าจะ
หยุดได้
ใช่ แต่ว่า เอ่อจันทร์อังคารพุธจะปิดกล้องเดือนนี้นะคะ ก็จะว่าง รับละครใหม่ได้ ส่วนพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เร่งถ่ายมากใกล้ปิดกล้องแล้วเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะว่างเจ็ดวัน รบกวนช่องเจ็ดขอละครสักสองเรื่องนะคะ แล้วก็ช่องดูอยู่ว่า
ผู้ใหญ่เลยไหมคะ
เอ่อวอนผู้ใหญ่นะคะ ก็
ออเกสคิวยังได้เหมือนกันนะคะ
ชิงชิงคริษฐาคิวได้แล้วนะคะ ก็ รับสองเรื่องได้ไม่ติด
ขายเก่ง ขายเก่ง
กลัวไงกลัวว่าง ว่างแล้วไม่มีอะไรทำ
อีตอนไม่ว่างนี่ก็คือแบบอืม
ไม่ว่างก็คือไม่ว่างเลยถ้าว่างนี่ก็คือว่างเจ็ดวัน
นอน
แต่นี่บอกพี่บอสไปแล้วนะ บอกว่าถ้าขาดเด็กแพ็คของให้บอก อยากแพ็คของอะ
ดูเหงาเนาะอยากแพ็คของ
<laughs> อยากแพ็คของอ่ะ คงเสน่หาวันนี้
ไปเป็นไปเป็นพนักงานที่นี่ไหมร้านดีอ่ะ
บอกแล้วเมื่อคืนเมื่อคืนคือแบบเจอกันเมื่อคืนคือไปกินข้าวด้วยกันกับพี่บีพี่บอสก็เลยบอกเขาไว้บอกว่า
ฝึกงาน
เนี่ยเดี๋ยวถ้าหนูว่างอ่ะ
บอกว่า
แล้วถ้าขาดเด็กแพ็คของอ่ะหนูขอแพ็คนะ หนูไม่ทำ พี อาร์ หนูไม่ทำอะไรนะ หนูอยากแพ็คของ
หยิบใส่กล่อง
อืมเอาติ๊กเกอร์แปะติ๊กเกอร์แปะปิดซีลกล่องอยากทำ
นี่ไปเป็นพนักงานที่ร้านปะ
แสบตาเฮ้ยพี่เขตหนูว่า ทาแล้วนะ <laughs> พี่เขตอย่าว่าน้อง
น้อยแล้วนะ
คิดถึงจังเลยสบายดีไหมคะ เจ้าสาวจำเลยปิดกล้องเดือนไหนคะ น่าจะปิดกล้องเดือนนี้นะคะ อีเวนต์เข้าได้ใช่ถูกต้องทำดีมากพี่ไอซ์ ถ้าไลฟ์ใน TikTok คนดูเป็นพัน วิหรือว่าเราจะไปไลฟ์ใน TikTok ดี
อืม
ตามไปใน TikTok ปะล่ะถ้าตามไปใน TikTok ก็ จะเจอกัน วิไปไลฟ์ TikTok ดีกว่า ไลฟ์ TikTok แล้วนะ ทุกคนไปเจอกันใน
อีหยังวะ
TikTok
เปลี่ยนใจง่ายมาก
บายฮะ
เปลี่ยนใจง่ายมาก
เอ้ย หนูไลฟ์ TikTok มาสองวันแล้ว สองสามวันแล้ว
เอาจริงเหรอ
เรา ใช่ใช่ใช่แต่ว่า TikTok มันไม่มีฟิลเตอร์แบบ ไอ จี อ่ะ ไม่เป็นไร เจอกันใน TikTok